เบาเสียงแหน่ ว่าเราต้อง ไปนำกันถ้าไปผู้เดียวมันก็สิบ่ได้พี่น้องเนาะเพื่อเราจับหันจับนี่ซอยกันนั่นแหละ ยังลูก
อยากบ่
อยากเข้าไปจักนี่
อยากกินข้าวบ่
ฮะ
มาวิน <laughs> เห็นหมูกินอย่างนี้อยากน้ำแล้ว
อยากกินข้าวไปจักนี่
เห็นพอแค่กินข้าวเลยทำปากจั่วจั่วน้ำเลย
คำเดียวกันกับ น้อง สุดใจ
โดย
ที่ว่าเป็นน้องสาวของน้องตุ้นนะ
โอ
ที่ว่าเป็นเอื้อยของน้อง
้ โดยโดยแม่น้องนิวเห็นอยู่อันในคลิปนะเนาะอันที่เพิ่นอยากกินซีนหมูหั่นบ่
อ่า อ่า แมนเพิ่นว่าอายุเพิ่นแปดปี
<laughs> โอ้โดยเพิ่นก็เว้าเป็นเป็นเนาะพ่อ
แหมเพิ่นก็เขียนได้แต่เพิ่นบ่
กินหยังเด้
เออ
ได้กินหยัง
ต้องเครียด
อ่าน
นั่น
เพิ่นชื่อเครียดมาให้เองเชื่อก็แม่น้องนิ้วมาให้วานนี่
ขมุกขมุมอยู่ โดย
สิต้องเครียดนี่แหละสิแกล้งเครียด
นั่งปะ
โดย
อืม
ฮึบไปอยู่น้ำ
กระดูก
สบาย
เอื้อยเพิ่นไป
หมูเพิ่นชื่อกระดูกหมู
ดีเด้อไม่ตุ้ยเด้
ฮ
แน่นี่นะ
อ
ึบ
มาให้คนเป็นที่ไหนนี่นะ
เพิ่นเจ็บขาเพิ่นย่าง ย่างไปหาหน่อไม้แรกๆน่ะเพิ่นขาเพิ่นพลิก แล้วก็เพิ่นก็ป้าไว้หลายเดือนหลาย
เออพนิกเนาะ
หลายมื้อหลายเดือนพลิกแล้วก็ มันเป็นน้องบาดนี่
เอ้ย
เป็นเป็นน้องแล้วบวมเลยบาดค่ารถค่าล่างให้ผัวนี่มีบ่
อีขอเงินเมียไปเสียค่าห้องนะ
พอได้
อันนี้เนาะ
เอาน้ำขอเงินเมียไปเสียค่าห้องก่อนพี่น้องเอ้ย้
เอ ยเนาะเลยเลย
เสียค่าห้องแล้วไปนอนพุ่นก็ต้องเช่าห้องเพิ่นอยู่แล้ว
โดยมาสิไว้ซื้อนมให้น้องวินเนอร์อยู่เลยนี่
หาได้ พอได้ค่าเงินค่ารถค่าล่างนี่แหละเนาะ
โดย นะพ่อบ่สะ
โดย
ฮะ
ฮะ
พ่ออยู่บ่
บ่พอก็พอเอานี่แหละบ่มีบ่บ่เท่านี้บ่
บ่แล้ว
อ้าวลมวอยวอยคิดฮอดน้องน้อยน้องวินเนอร์ อาดโธ่ ว่าอยู่เหนืออยู่ใต้เด้อบาดนี้กินลม โอ้ยวอยแท้น้องน้องวินเนอร์ เป็นยังไง ให้หายความคิดฮอดคิดถึง ขมูกขะเมาอยู่นี่ ปากปากกับติ้งแท้อยู่น้ำพอเนี่ยมันหนาวบ่ลูกบ่ หนาวบ่ มันหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเนาะเปิดภาพมาก็เห็นอุ้มลูกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญกะได้เนาะหลังจากเมื่อวานนี้ลงมาแต่เซโปนเนาะ ลงมาทางเหนือพี่น้องเอ้ย อ่ากะ อ่า มาอุ้มลูกตอนเช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิได้ไป ไกลอีกแล้ว ไปต่างประเทศบ่ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าข้ามมุกดาหารเนาะประเทศไทยเนาะอยู่ฝั่งไทยเฮานี่เองใกล้ๆ กะ บ่ใกล้ได้พี่น้องเอ้ยข้ามแม่น้ำคลองพุ่นได้เนาะ อ่า จะได้ ไปปะน้องแล้วนอนนำคืนเดียวพี่น้องเอ้ย นะก่อนอื่นพี่น้องเนาะบุญขอ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พบพ่อผมเจอกันตอนเช้าๆอากาศเย็นๆกับน้องวินเนอร์พี่น้องเอ้ยมาอุ้มลูก อืมคิดฮอดพ่อนี่ก็ได้อยู่นำพ่อกับบ่ให้บ่ฮ้องบ่เลยเนาะ <laughs> อ่าแดดยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อพ่อก็อยู่น้องน้องวินเนอร์พี่น้องเอ้ยเนาะกับ อ่าแม่แม่อินเพิ่นเป็นมือตากล้องเนาะ
โดย
อ่า
<laughs>
อินตากล้องอยู่
โดย สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
กันเบิดสุขูสุคนยามเช้าๆเนาะ
โดย
อากาศกะสีหนาวๆนี่เด้อ
เย็นเนาะ
โดย
ผมขาว
ทั้งลมทั้งเย็นพี่น้องเอ้ย
แม่น
ว้า
พาน้องวินเนอร์มาตากแดดเนาะอากาศมันหนาวพี่น้องเลย
โดยบ่ ใจ
ตากแดดทูจ้าสวัสด
คิดฮอดพ่อบี่อันนี้ฮะ
สบายดีป่าลุง
บ่รู้ล่ะ สบายดีป้าลุงสวัสดีครับจ้ะ
สวัสดีครับ มื้อนี้สิไปปะน้องวินเนอร์ขามุกดาหารเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่าน
พอดีกะไปนำบ่าวเชียงเนาะ อ่าพอดีบ่าวเชียงเพิ่นนำ อ่าครอบครัว แม่น้องสมใจเนาะ ข้ามไปรักษาอยู่ โรงพยาบาลมุกดาหารพี่น้องเอ้ย อ่า ไปเช็คอาการ หมองขาเพิ่นนั่นแหละที่เจ็บที่เป็นบวมเป็นหนองอะไรพี่น้องเนาะ อ่าก็เลย ไปเบิ่งอาการเพิ่นก่อน ว่าสิพอตัดขาหรือบ่หรือว่าบ่ได้ตัด
โอ้ตัดเลยบ่พอ
แม่นเพราะว่ารักษามาก็โดนนานนั่นแหละแม่น้องนิว
ป้าด
รักษามานี่ก็ป้าหลาย หลายเดือนกี่เข้าปีแล้วบ่จักเนาะ
โดย
อ่า
ตอนแรกเพิ่นเป็นหยังตอนแรก
ตอนแรกก็เพิ่นขาพลิก ย่างไปหาหน่อไม้แหละขาพลิก
โอ้แหลแหลเป็นเลย
ขาพลิกแล้วก็ปาเลยบาดนี้ปาเลยบ่ได้กวดไปหยังเลย
โอ้
มาซุมื้อนี่ก็จนเป็น
อักเสบเนาะ
บวมเป็นหนอง
โดย
ก็เลยสิพาเพิ่นไปเช็คอาการเนาะอยู่มุกดาหาร อ่าเพราะว่า เช็คอยู่โรงหมออ่าหลายโรงหมอแล้วพี่น้องแต่ว่าหมอเพิ่นก็ว่า อ่า รักษาบ่ได้หั้นนะพี่น้องเนาะเพราะว่า
อ๋อโดย
ถ้าต้องตัดขาเนี่ยก็ต้อง เอาว่าสิข้ามไปมุกดาหารพู้นแหละเนาะให้ทาง แพทย์พยาบาลเพิ่นเช็คเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
แบบว่า กวดเพื่อความชัวร์อีกเทื่อหนึงเนาะ
โดย
โดยทางเพิ่นก็คือสินั่นแน่
แต่ว่าตัดขาก็โอ้พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้มาง่ายแล้ว เพื่อบาดแผลสิดีสิเซา
โดย
เนาะ ก็รอติดตามชมนำกันพี่น้องบุญสิขามไปกับบ่าวเชียงสองคน
โดย
แล้วก็กับครอบครัวเพิ่นนั่นแหละมาจำนวนอ่าสี่คนเนาะ ลูก อ่าแล้วก็หลานเพิ่นนำเนาะสี่คน เพราะว่าคืนนึงก็ไปส่งคนอยู่บ้านพัก อ่า ใกล้แคมป์คลองหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มาหอมคืนกับจนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย อาจจะขามไปก่อนส่วนทีมงานที่เหลือก็ยังอยู่เซโปนอยู่เนาะ
อ๋อยังบ่ทันลงมาบ่
ยังเก็บ ยังอยู่ยังเก็บงานเก็บการแต่ละผู้ละคนก็ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย
อ๋อโดย
อ่าวนก็เลยเคลียร์เผาเคลียร์งานอยู่พุ่นกับว่า หามาเป็นหมู่บางเบาเสียงแน่ ว่าเราต้อง ไปนำกันถ้าไปผู้เดียวมันก็สิบ่ได้พี่น้องเนาะเพื่อเราจับหันจับนี่ซอยกันนั่นแหละ ยังลูก
อยากบ่
อยากเข้าไปจักนี่
อยากกินข้าวบ่
ฮะ
บ่วิน <laughs> เห็นหมูกินอย่างนี้อยากนำแล้ว
อยากกินข้าวไปจักนี่
เห็นบ่แค่กินข้าวนี่ทำปากจั่วจั่วนำเลย
กินข้าวป่ะ มาหาม ได้กินข้าวบ่ได้นะ แม่นแล้วนี่
ตื่นแต่เช้า
สามเดือนปลายได้เนาะ
โดย สามเดือนกับ
จักเดือนแกกินข้าวนะ
อ่าเจ็ดแปดมื้อนี่แหละ
เจ็ดมื้ออยากกินหรือบ่
บ่แม่น <laughs> สามเดือนกับเจ็ดแปดมื้อนี่แหละเสีย
อ่า
เออ
สามเดือนกับเจ็ดแปดมื้อเนาะ
โดย
เด้อเด้อโอ้มียังอะนะคนมาจอดถ่ายยังอะนะ ฮะ เอามาแตงมาให้
โอ้
โอ้ โอ้ ใช้ให้หน่อยแท้
<laughs>
โดยโดยปลูกเองบ่
ยายว่าเนาะเพิ่นก็ได้
เออปลูกเนาะ
ยายแต่ละหม่อง โดย
โดยขอบใจหลายเด้อ
ใจขอบใจ
ตัวมันจอดยังพี่น้องก็จอดนั่งถ่ายอย่างนี้เพิ่นเราถ่าชะลอเนาะ
<laughs> โดย
อ่าเพิ่นเอามาแตงมาให้พี่น้องเอ้ย อ่าคนลูกหลานของแม่ตุ้ยนี่แหละเนาะเพิ่นก็
แม่ตุ้ยโดย
ปลูกผักปลูกหญ้าแล้วเพิ่นมาส่งแม่ตุ้ย อ่าทั้งสวนเฮาก็กำลัง สิเฮ็ดใหม่เนาะเพราะว่าผักตัวเก่าเราแก่ไปแล้วเป็นดอกแล้ว
โดย เป็นดอกแล้ว โดย ทางผักหอมก็เป็นดอกแล้ว
ก็เลยบ่บุญลงไปตลาดมื้อเช้านี่ซื้อในผักหอมมา
โดย
แล้วก็สวนเฮาก็เริ่มดีแล้วเด้ในแต่ครั้งนี้ ทางนี้ถ้าบ่มีลักขั้วพี่น้องว่าสิเอาลักขั้ว
โดย
ไม้แต่ว่าบ่มี เนาะ มีก็สิเฮ็ดให้แม่ตุ้ยใหม่เบิดเลย
อุ้ยอุ้ย วิเลย วิเลยพ่อไปป้าอีกแล้วบ่เด้อ
ต่อไปปะอีกแล้ว
พ่อไปป้าอีกแล้วหนาวซ้ำน้องวินเนาะ
โดย หนาวซ้ำพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปเหนือกับเป็นห่วงแต่ลูกเนาะ ย่านเพิ่น เพิ่นหนาวแล้วบอกแม่เพิ่นว่ากอดเอาหน่อยเด้อ
หนาวแล้วเพิ่นนอนยาก หมุนเข้าแต่อึกและ
โดย
บ่ดอก
ทางเฮือนใหม่ก็ถ้าว่าไปนอนเฮือนใหม่ก็สิอุ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
หนาว โดย
ก็ยังทันได้ไปเนาะ หาวุ่นก็ท่านี่แหละเนาะเพชรตะนางอ้อมตะนางแล้วก็ ทาสีเนาะ
โดย
ทาสีหยังเรียบร้อยเบิดก็ ต้องไปอยู่ถ้าว่าไปอยู่ตอนนี้ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าถ้าเราไปอยู่แล้วเราทาสีเราเฮ็ดนั้นนี่มันก็ เครื่องของเราย้ายไปอยู่ก็มันก็สิยากอีกนะมันก็สิย้ายออกย้ายเข้าอยู่เนาะก็เลยอด
โดย
อดอยู่ตอนนี้อดอดซาอยู่เนาะ
อ่ายังบ่ได้ไปซ้ำ
อยากให้น้องวินเน่ไปอยู่พุ่นเนาะเพราะว่ามัน
เนาะวินเนอร์เนาะ หนาวซ้ำเนาะลูก
อากาศหนาวแล้วเป็นอีต้นลูกเนาะ
โดยตอนแรกคิดว่าพอบุญมาจะเนื้อเลยให้พอบุญไปซื้อตะนางมาใส่ว่ะ
เลย
พาลูกมานอนว่ะ อ้ายเนาะวินเนอร์เอาได้เมื่อซ้ำว่ะลูก
อดเอาอีกก่อน
อดหนาวอีกแล้วเจ้าเลย
อดหนาวอีกก่อน
อดหนาวอีกแล้
พูดละถ้าพอ
ว
มีเงินอีกน้อยหนึ่งเก็บเงินอีกก่อน
โดย
เนาะ ว่าก็พอกระเทินพี่น้องเสร็จกัน
<laughs>
<laughs> ก็บ่เป็นหยังเราคอยเฮ็ดไป
ไปเท่าละหน่อยเนาะขอเฮ็ดไปเท่าละอย่างพี่น้องเอ้ยแต่ละเดือนกะ
อืม อืม
พอได้แต่ซื้อนม บ่ลูก
อยู่นุ่มแม่น
ซื้อนมแล้วก็ใส่ใจในครอบครัวเนาะทางอันอันนั้นพอบุญกับพี่น้องเอ้ย
แม่น ก็ใครกลัวเวียกเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
พอหยังพี่น้องว่าบุญเฮ็ดเวียกเก่าอยู่ เป็นเซลล์เนาะเซลล์ขายเครื่องอยู่บริษัทอะ บ่บุญก็บ่อยู่ในครอบในครัว
โดย
เนาะก็เป็นเวียกเราเป็นพนักงานเพิ่นเราก็ต้องปฏิบัติตามพนักงานตามหัวหน้าเพิ่นบอกเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์จั่งได้มาหาลูกหาเต้าเนาะอันนี้ว่าบุญก็ใครต้องว่าเป็นเวียกอิสระเนาะเราก็ไป
โดย
อ่า ในช่อง YouTube นั่นแหละไปตามทีมงานเนาะทีมงานนัดหมายไปเนาะ อ่าก็อยู่นำครอบครัวนี่แหละตื่นเช้ามาก็ได้อุ้มลูกซอย
โดย <laughs>
แม่น้องนิวเพิ่นเนาะ
โดย
ก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องเลยเนาะก็ หาเงินดำกำเดือนก็พอได้กลุ่มในครอบในครัวอยู่จุนเจือไปอยู่พี่น้องเลยเนาะหาการทางนี้ก็
เฮ้ยบ่ โดย เอ้าจุดจุดจุดเลยทางนี้ก็ได้จุดจุดจุดเลย
ดีแล้วตะคานมลูก
<laughs> พอแล้วล่ะ การนุ่มลูกว่ะ
จังไดก็ ขอบคุญขอบคุณเนาะ ขอบคุณขอบคุณทาง
โดย
เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดี พ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่เข้ามา รับชมเนาะในคลิปของบ่าวบุญสาละวันตลอดมา
โดย
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของบ่าวบุญสาละวันแล้วก็ เบิดในครอบในครัวหั่นแหละแล้วก็ทีมงานเบิดสุผู้สุคนเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะจากใจจริงของบ่าวบุญเนาะ
โดย
ถ้าว่าบ่มี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนมาเป็นกำลังใจเบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณากะ อ่า ก็คือสิบ่มีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เป็นหยังแมวนี่แบตเบิดอับจักมันก็สั่นข่อยสิเพกับจักอันนี้
แม่นบอกติดๆนี่
เลยแบตเบิด
เรียบร้อย <laughs>
โอ้ย
เบิดแล
เบิดแล้วบ่
้วโดย <laughs> ในกันสั่นเบิดแบต
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืมเบิ่งอ่ะใช้อุ้ย ตื่น อืมตื่น พี่น้องเอ้ย
ยังโดน
ดูจุดๆอยู่
อยากกินข้าวแล้วบ่ทางพ่อแขกว่าให้กินข้าวแล้วพ่อแขกว่า
ดูจุดๆอยู่ลูกเหรอ อืม
เวลาเห็นเฮากินอย่างน้ำนี้อยากน้ำพี่น้องเลย
เลย เลยน้องนิวตื่นแล้วบ่เฮ้ยเดมาแหละ
โดยตื่นแล
เอาพี่ลูก้ละ
ว
ครับพ
<laughs>
ี่ มาแล้วลูกสาวกะ
โดย
อ่าพี่ละพี่คือ
เอ้ยนิวเพิ่นก็ได้ โดย สบายดีเนาะ
ซ้ำเดียวกันกับ น้อง สุดใจ
โดย
ที่ว่าเป็นน้องสาวของน้องตุ่นนะ
โอ
ที่ว่าเป็นเอื้อยของน้อง
้ โดยโดยแม่น้องนิวเห็นอยู่อันในคลิปนะเนาะอันที่เพิ่นอยากกินซี้นหมูเพิ่นบ่
อ่า อ่า แมนคนว่าอายุคนแปดปี
<laughs> โอ้โดยเพิ่นก็เว้าเป็นเป็นเนาะพ่อ
อ่าคนอยากเรียนได้แต่คนบ่ได้เรียน
โอ้
อ่าอยากเข้าโรงเรียน
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่หั่นน่ะ
แม่นเพิ่นอยากเรียนอยู่เพิ่นว่า
โอ้
บ้านเพิ่นบ่มีครูสอนว่าซั่นเนาะ
โดย แบบว่าบ่มีโรงเรียนสิบ่
หรือว่าจั่งใด มีอยู่โรงเรียนแต่ว่าออกไปอีกบ้านหนึ่ง
โดยไกลสิเนาะ
ไกลถ้าว่าย่างนี่ โอ้ต้อง
อีกอย่างก็เป็นตาย้านนะอยู่พุ่นเนาะแบบเป็นป่าเป็นหยังบ่
แม่นเป็นป่า
โดย
ต้องย่างออกมานอกคือ
เพราะว่าเป็นชนบทพี่น้องเอ้ยเนาะ
เว้าเป็น เนาะน้องสุดใจเพิ่นน่ะเห็นน้องสุดใจแล้วโอ้ยคิดฮอดน้องนิวเด้ว่ะ
โดย <laughs>
อ่าเพิ่นก็ อยากเรียนบ่วุ่นบ่อยากได้รถถีบเพิ่นว่าเนาะโอ้ยมื้อต่อมาเพิ่นก็ได้รถรถจักรพู้ทางบ่าวเตียงทองก็ได้มอบให้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย อ่าตัวเนาะ
แล้วก็ล่าสุดก็ อ่าทางน้องตุลเพิ่นก็มีทาง ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองบ่าวจอยเพิ่นเนาะ อ่า มา สีดำเนินการเรื่องของน้ำและเฮือนบาดนี่
โอ้โดยโดยดีใจนำเพิ่นเนาะ
ดีใจนำเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าแต่ว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเพิ่นก็ได้
อันนี้แหละคือ อ่า แต่สิว่า เป็นย้อนบารมีเนาะ
โดย
ของอ่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะของอ่าประเทศไทยเนาะล้อหาเรียนล้อหาอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากเผยแพร่ออกทั้งช่อง
โดย
YouTube เนาะ
โดย
ก็ เอฟ ซี อ่าทางคนไทยเนาะเพิ่นก็ มีคุณค่าทางด้านจิตใจเนาะที่เรียนนี่เด็กน้องเพิ่นได้ครอบครองหอยคอนั่นเนาะ
โดย
แล้วก็ทางมี เอฟ ซี เพิ่นก็อยากสดอยากซอยหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นมันก็ อ่ากับน้อง ครอบครัวน้องเพิ่นก็เป็นคนมารยาทดี
โอ
เป็นค้นดุ
โดยโดย
เว้าม่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ออมนอนทอนโตเนาะ เพิ่นก็เว้าม่วนเนาะ แต่มีมารยาทนะแม่น้องนิวบ่กระจกกระจ้วยบ่คือ
โดย
อ่าเด็กน้อยทั่วไปเนาะ
โดย
เพิ่นก็คือแบบ
เว้ามีศีลมีธรรมเนาะ
แม่มีศีลมีธรรมมีหลักการเนาะเว้า
โดยมีมารยาทพี่น้องเอ้ย
บ่ โลโลเล่นะเว้าแบบบ่สมสี่สมห้าเนาะเฮาถามมันก็เว้าแบบอันนี้เว้าแบบ
โอ้ โดยโดย
แบบคนจริงใจหั้นนะพี่น้องนะ
โดย
สิว่าได้ก็ถือว่าดีแล้ว
เอาเอ้ยเป็นอย่างนี้บัดนี้เป็นอย่างนี้บัดนี้
จ้ะ
อยากนอนบ่ลูก ไปตื่นแต่เช้าๆพุ่นพี่น้องเอ้ย
นอนบ่
ปลุกพ่อปลุกแม่แต่เช้าๆพุ่นเนาะพ่อ
สามโมงบ่สามโมงเช้าเนาะตีสามเนาะ
โดยตีสามตื่นมาเทื่อหนึ่งตีสองตีสองสิเข้าตีสามนี่แหละ
อ่า มื่นตามาออกมาแล้วก็เล่นผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
<laughs> เพราะว่าเพิ่นช่วงนั้นเพิ่นสิตื่นมากินนมเนาะกินนมอิ่มแล้วก็สินอนต่อพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
กับเพิ่นหนาวแน่เพิ่นก็สิงอแงแน่แบบอีๆนะนะ
น้องนิ้วเด้ กินฮอดพ่ออยู่ว่าพอไปเนี่ย
โดย คิดฮอด
<laughs> ถามตลอดน้องนิ้วก็ได้มื้อใดพ่อมาพ่อมาอยู่
โดย
เมื่อคืนนี่ว่าบอกเพิ่นว่ามื้อแลงว่า
โดยเฮ้
ทางวิจัยคิดว่าบุญคือกัน
มื้อนี้พ่อจะไปมุกดาหารเด้อ พ่อจะไปเวียกไปส่งคนเจ็บไปมุกดาหาร อยู่กับน้องถ่าลูกเด้อ
โดย
ก็ฟังเบิ่งว่าสิได้นอนหรือว่าบ่ได้นอนเนาะก็ฟังเบิ่งตัวจริง
โดย
อ่าถ้าได้นอนก็ อาจอาจสินอนนำคืนนำใดหั่นแหละเนาะครับผมก็สิข้ามมา แต่ว่าเพราะว่าบัตรขาวนี่เพิ่นใช้ได้แต่สามมื้อ
โอ้โดยเราต้องได้มาจ้ำอีกเนาะ
เนาะ แม่น
โดยโดย
ถ้าว่าบ่าวบุญสิเอาพาสปอร์ตไปก็ ก็ได้อยู่แต่ว่ามันเห็นได้นะมัน อย่ามันช้าเนาะเพราะว่าเฮ็ดพาสปอร์ตจำพาสปอร์ตไปเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ย
โดย อีกอย่างก็มันก็เสียเสียแพงกว่าเนาะแม่นบ่
แม่นเสียแพงกว่า
โดยเพราะว่าจ้ำบาทหนึ่งบ่แม่นพันหนึ่งพุ่นบ่พอ
พอเราไปใกล้นี่บ่ต้องพาสปอร์ตก็ได้เนาะเฮ็ดบัตรขาวเอา
โดย โดย
<laughs> แมวนิ้วเด้ไปบ่
ไผสิเอาน้องวินเนอร์ <laughs> ให้น้องวินเนอร์ไปก็อันใหญ่ก่อนเนาะลูกเนาะ
อยากให้น้องวินเนอร์ใหญ่ไว้พาน้องวินเนอร์ไปซ้ำน้องเชอเนาะ
โดย
สองปีนี่ไปได้เนาะ
โดย ให้เพิ่นใหญ่ก่อนเนาะวินเนอร์เนาะ
มาวิน มาหาปลาลูก เอฟซี ฟังไทยบ่ลูก ตอนรับ
<laughs>
เอฟ ซี เอฟ ตอนรับน้องวินเนอร์อยู่บ่
โดย
ฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อ เอฟ ซี เด้อน้องวินเนอร์ก็ได้ <laughs> เอามาแต่ตลาดพี่น้องเมื่อกี้กะไปซื้อผู้ซื้อ ในผักชีเนาะซื้อแนวกินลูกชิ้นพ่อก็ซื้อมาให้ลูกด้วย
โดย ว้าว
ลูกชิ้น
ไปซะ ขึ้นไปนำไม่ตุ้ยเนาะ
โดย มาไม่ตุ้ยก่อนมาในพี่น้องเลยโดย
โดยโดย ป้าพี่ป้าสีบนมืดพอบัดนี้เบิดเบิดแสงแดดเนาะ
บ่ม
บ่มีแดดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ีอ่า มีมีบ่มีตะเวนเลยพี่น้องเลยเพราะว่าทำให้คนบางคนแหละเนาะ
โดย โดย
อากาศหนาว
อากาศหนาวแล้ว
เอาล่ะเอาชิ้นเอาเอากระดูกหมูเพราะว่านี่บาวนซื้อวายเนาะมาให้แม่ตุ้ยแกงแล้วก็ซื้อกระดูก
<laughs> โอ้โดยพอดีแล้วซะเนาะมาให้มีตุ้ยแกง
แกงใส่กระดูกหมูแล้วก็ลูกชิ้น
อ่า
ลงตลาดอ่าประจำอาทิตย์เนาะอยู่ในหมู่บ้านเฮานี่แหละ
โดยอาทิตย์หนึ่งมีสองเทื่อพี่น้องเอ้ยมีวันค้านกับวันพฤหัสเนาะ
โดย โดย
อ่าโดยมีหมักแตงนำ
แล้วก็มักแตงเนี่ยนะ อันนี้เพิ่นให้ซื้อซอยเขาก็ซื้อซอยเพิ่น
โดยเฮ็ด
ทงละสิบพันกีบหนึ่งพี่น้องเลย
ที่จริงเฮาก็มีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยพอได้กินเฮ้ย
โดย
ลูกหลานนั่นทั้งมีตุ้ยนั่นแหละเอามาให้เนาะ
เลย
โดย
ถ้าสักขึ้นห้าไม่ตุ้ยก่อนพี่น้องเลย
ไป
อึ๊บอึ๊บ ปึ๊บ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 
เจ้ามันผู้ใดมาอีกที
อ้าวมา เบิ่ง
อันว่าไอ้ฮัก
มองอยู่บนเช้ามันตุ้ยคือเก่า
ที่นี่นะ
โดย
ปึ๊บ
เออ
ปึ๊บ
มามาครัวหกหกคือเก่าแล้ว
แน่
อ้าวหก
อืม
พี่น้องเอ
คือเก่าพี่น้องเอ้ย
้ย
อืม เป็นเนื้อเอ้ยต้องเขียนอยู่เนี่ยยาว
อ่ะ
ไม่ตุ้ยเฮ็ดหยังไม่ตุ้ย
เลย เอ้ย
เฮ็ดกินหยังเด้
เออ
ไปกินหยัง
ต้องเครียด
อ่าน
นั่น
เพิ่นชื่อเครียดมาให้เองเชื่อก็แม่น้องนิ้วมาให้วานนี่
ขมุกขมุมอยู่ โดย
ที่ต้องเครียดนี่แหละที่แกล้งเครียด
นั่งปะ
โดย
อืม
ฮึบไปอยู่น้ำ
กระดูก
สบาย
เอื้อยไป
หมูเพิ่นชื่อกระดูกหมูแน่
ดีเด้อไม่ตุ้ยเด้อ
ฮึบ
นี่นะมาให้ พอน้องนิ้วชื่อกระดูกหมูแน่
เลย
โดย
ลูกชิ้นแน
สบายดี อื่ ม
บ่นิ้ว
<laughs>
จักบ่จักน่ะบ่จักชื่อมันจักเป็นชื่อใดๆแบบย่ามาให้กินกิน
เป็นได้เมื่อคืนนี่คือเว้นนอนอยู่นี่มาเมื่อคืนนี่
เฮ้ย
เพิ่นหนาว
เราก็หนาวคือกันเราก็ปบแล้ว
ว่าไปนอนอยู่ลุมพวก
<laughs> นอนอยู่รุมพุ่น
ไปนอนอยู่ลุมพวกพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่มันลมอู้อู้แล้วนอนบ่ได้เนาะ
แล้วก็พากันปบแล้วกับหลานดาลากันดีหนาว มันลมมันหนาวอันนี้นั่นมันเพมันมันบ่มีผาเบิดแล้ว มันนี่พากันเข้าไปในบนห้อง บนแม่น้องนิ้วอยู่ไพ่ผู้
เออ
หนาวเฮ้ยป้ากับปบได้กับหลานกับหมอนิ้ว
เลย
กดเช้าอีกก่อนเนาะ อ่า
อืม
ขาลูกเคยได้เงินอีกก่อนเก็บเงินอีกก่อนจักเดือนสองเดือนละสิ
นอนนะบ่ลูกน้องนอนนะ
พาลูกพาเต้าพาเป็นตู้ไปอยู่คนแหละ
หนาวนะว่ะอุ้ยว่าหนาวช่ำว่าเย็นไปได้นิ้วเอ้ยว่ะ
เลย เลย ไปดีไปลุงแน่
สบายด
เลี ย
<laughs>
รับแหละพี่น้องเลยมาอยู่น้ำเอื้อยรับแล้วบัดนี้
เพิ่นอยากนอนได้ตื่นแต่เช้าเพิ่นเนาะ
คนอยากนอน อืมพี่น้องเลย
เอาน้องนอนอูบ่ลูก
หนาว
รับละ
หัวหยุ่งหัวยงหนาวนะหาตา
อืม พี่ อ่าทางน้องยังนิ้วกันเนาะ
โดยสบายดีเด้อเนาะ
แม่น้องนิ้ว
โดย
กับแม่ตุ้ย
อย่างนี้บาดนี้ <laughs> เว้าไปแต่อ้าวมาพี่
วันนี้
ได้มาเอาน้องนอนก่อน
พอบุญ
นอนเด้อ
สิไปมุกดาหารได้มื้อนี้เด้อ
อืมฮานไปบ้านอีกแล
เฮ้ย จะได้ลูกไผ่มุก้ทหารอีกแล้วมันจะ
ว
ห่าน
พูดอยากไปมุกทหาร นะอันเมอันพอน้องตะลำกะ จะไปทำมุกทหารจะได้ได้ลูกไผ่มุกทหารอีกเด้ไปเรื่อยแท้มันจะพูดอยากไป
<laughs> เลยพาคนเจ็บเพิ่นไปโรงหมอ แกมาอ่าพาเพิ่นมาตั้งแต่พู้นแหละ
โดย
เซโปนพู้
อ้าวจันโบ
ใส่รถเบาเสียงมาเมื่อคืนนี่
เนี่ยอยู่ใช้ดีนี่
อ่าเดี๋ยวนี้อยู่ บ้านพักอยู่สวรรค์
เอ
พาเพิ่นไปเช่าห้องไว้อยู่พุ่น
อ เอ้าคนเป็นที่ไหนนะ
เพิ่นเจ็บขาเพิ่นย่าง ย่างไปหาหน่อไม้แรกๆน่ะเพิ่นขาเพิ่นพลิก แล้วก็เพิ่นก็ป้าไว้หลายเดือนหลาย
เออพนิกเนาะ
หลายมื้อหลายเดือนพลิกแล้วก็ มันเป็นหนองบาดนี่
เอ้ย
เป็นเป็นหนองแล้วบวมเลยบาดนี่
ตาย
รักษาเท่าใดก็บ่เซา
เออ
ก็เลยว่าสิพาไปเพิ่นไปตัด ขาอยู่พู้นแหละมุกดาหารพู้นแหละ
อ้าว
ถ้าว่าเพิ่นทางหมอเพิ่นว่าจั่งใดให้ตัดก็ได้ตัดถ้าว่าเพิ่นบ่รักษาได้อยู่
เอ
พอรักษาได้ก็บ่ตัดก็บ่ตัดหั้นนะ
อ เออ
แต่ปรึกษาทางแพทย์เพิ่นก่อน
ตาย
ก็เลยสิพา
มันบ่ฉัน
สิไปกับเปาเชียงบัดนี้ ทางลุงจันทร์กับทีมงานน่ะยังทันได้ลงมาแต่เซโปน
เออเออ ยังบ่ลงมาบ่พอน้องเชอดิน
ยัง ยังอยู่ เมื่อคืนน่ะมาแต่กับเบาเชียงสองคนแล้วก็ครับ
อืม
ผู้ที่พาไปมุกดาหารมื้อนี้แหละ
อืม
อ่า
อ่า
บางเทื่อก็ได้นอนพุ่น
อ่าไปพาเพิ่นไปปิ้นไปปัวดูเลย
อืม
ให้มันดีมันเช่าให้เพิ่นเพิ่นกะ
เลย
เนาะโอ้ยสร้างเป็น
นี่แล้วขึ้น อืมพอได้ไปซอย
เท่าเตอบ่
โอ้เพิ่นก็ประมาณ เขาสี่สิบห้าสิบแล้วจัก
เอาแล้วเนาะ
ผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ผู้หญิง
ยิง
เอ้ย เนาะ
ผู้หญิง
ห่าน อืม
ผัวบ่มี
ห่าน ห่าน อยู่กับไผจ้ะ
หัวเราเสียบ่
เป็นแม่ห้างบ่โอ้จุมจือบ่ได้
เออพ่อเป็นบาบุญสารวันยังเจ้าได้ค่ะ ของรับเป็นไหมฮะ
<laughs>
ถ้าบนไม่ห้างอันนี้ได้พ่อยังเจ้าไว้ได้เนาะวินเดอร์
เลย อ่าโดย ก็เป็นเคสทางเบาเสียงเพิ่นรับผิดชอบอยู่เนาะผู้ที่ทางแม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศนั่นแหละเพิ่นอยากสดจากช่วยฝากเงินมาทางเบาเสียงให้พาให้เบาเสียงนี่พาไป
อืม อืม
อ่าบ่อนที่ว่ารักษาเพิ่นได้เนาะหรือว่าไปปรึกษาทางแพทย์หลายหม่องหลายบ่อน
อื ม
อ่าไปตัด
อืม
ขาตัดแข้งเพิ่นนะถ้าว่าตัดออกนี่ก็สิเซาหม่องเป็นหนองเพิ่นน่ะ
อย่าอย่าเป็นบาบานพ่อมใช่
จัก เป็นหนองนี่ประมาณสาม
มันมีแล้วจัง
สี่หูน้องมันจอน่ะ
อืมมีแล้วบาบานเนี่ยกินเหล้านะ
อืม
แต่กี้น่ะไม่ได้ปินได้ผัวบ่บ่จักบ่ บ่จักบ่มี
บ่จักบ่มีเงินนี่แหละแล้วก็
เจ้าแบบบ่มีหืดมียาใส่ตอนแรกเนาะ
อืมอยู่ไกลเนาะ
อืม
มันแหลนั่นเลย
โดย
อ
<laughs> กันนี่แล้วสิมา
ืม
ไปมื้อนี้ก็สิมาขอเงินนำเมียได้มื้อนี้
เอาแล้ว
ว่าไปเหนือหลายมื้อแล้วใช้เงินเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วการบาทนี่แม่นนิ้วเสียวมาแต่ใส่เด้บาทนี่เนาะ
บ่มีบ่ซำจักค่ารถค่าล่างให้ผัวนี่มีบ่
อีกขอเงินเมียไปเสียค่าห้องนะอันนี้เนาะ
พอได้ เอา ขอเงินเมียไปเสียค่าห้องก่อนพี่น้องเอ้ย้
เอ ยเนาะเลยเลย
เสียค่าห้องแล้วไปนอนพุ่นก็ต้องเช่าห้องเพิ่นอยู่แล้ว
อืม
โดย
เพิ่นบ่ให้นอนอย่างเงี้ยถ้าว่านอนได้อยู่นอนอยู่โรงพยาบาลน่ะนะแต่ว่ามันก็หลายผู้หลายคนนะก็บ่อยากนอนเนาะ
อืมอืมเราจะเกลือ
โดย เฮาก็บ่นั่นแหละเนาะมันบ่อยู่โรงพยาบาลมันนั่น
ผู้เกลือคนนะเฮากะ อืมไปช่วงไปยังได้ก็ไปหานอนมันพักมัน
เลย
เฮาก็มีลูกน้อยหั้นนะอีกอย่างหนึ่งกันเนาะ
พังพุ่นแล้ว
เลยแม่น
เผื่อกลับมากันนั่น โดย
อืม
ได้สาบาทนี่คนละสิมีให้เจ้าบาท
มีโล
ขอน้ำไม่ตุ้ยผู้ได้บาท
มี มีหน่อยมีอยากได้หลายบ่ได้ได้หน่อยได้อยู่
แม่นยังน้องนิว
ขอน้ำไม่ตุ้ยผู้แล้ว
เอ้าแม่ตุ้ยมีบ่ซะอืมพี่น้องไอ้ขอนำแม่ตุ้ยบ่น้องนิว แม่ตุ้ยมีอยู่บ่ซะ
มีตุ้ยก็บ่มีนะเงินเพิ่นเอาให้เทื่อเชนเทื่อใดก็ซื้อกระเพาะกระแพกินน่ะเด้
อืม
มีตุ้ยกะ
โดย
มีตุ้ยก็เอามาให้ใช้ยังเทื่อกระเพาะแขกมาขอไปซื้อยาชุบเรากะ
โดย
มีตุ้ยก็บ่มีคือกันนั่นแหละมีตุ้ยกะ
อ่านบาทนี่เจ้า
โด ย
ไหนบาทนี่
ขายข้าวน้ำเหล้าอันนี้ไปชุดไปช่วยเพิ่น
ยาดอก เออ
ขายข้าวอีกแล้ว
คือได้เนาะตั้งแต่
ไอ้เฮ็ด
<laughs>
เขาเพิ่นเล่ามายังบ่ได้ขายได้นี่
ได้จ้ะ เอองั้นบ่มีเงินเด้
ห่วย
บ่มีเงินก็ยกเอาเข้าไปขายพอได้ไป
เด้อ สอบหนึ่งสอบหนึ่งได้แสนปลายบ่
<laughs>
โดยเพราะว่าโลหนึ่งเท่าไหรได้เดี๋ยวนี้บ่แม่บ่อ่าหกพันเนาะ
จักหกพันบ่คือห้าพันนะเต็ง
โลหกพันนี่แหละ
โลหนึ่งหกพัน
กับบ่ฮู้ อืม
โดย
อ่า
สอบหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณ
เออ
สามสิบโลนี่แหละ
เดือนสอง
เพราะว่าสอบนั่นเฮานี่
หก หก
เดือนสองออกมากะแต่งงานเลยเด้ยมีแต่พี่แต่น้องแต่งงาน
สามสิบสามสิบห้านี่แหละ
สอบหนึ่งเท่าไร
โดย
ช่วยเวียกช่วยงานหมู่ตลอด
ก็แม่ ร้อย สามร้อยบ่เฮ้ยสามแสนบ่ ฮอดบ่
หอดบ่
หกโลเนาะหก
โลหกพัน
โลหกพันสอบหนึ่งสามสิบเนาะสามสิบโล
อืม
โดยสิประมาณนั่นแหละสอบหนึ่ง
แต่มันฮอด อืม
หกหกสามสิบหกกับสามแสนปลายเนาะ
ที่ก็บ่ฮอด โดย
สอบหนึ่งกับประมาณห้าร้อยบาทพี่น้องเลยเนาะ กระสอบข้าวเปลือกข้าวนี่แหละ
มันบ่ฮอดเด้อ
ฮะ
บ่ฮอดนะกะซะ
แสนไป
แสนปลายใช่ป่ะ
นั่นเถื่อกะประตู
โลโลหกพัน
อืม
ถ้าก็คูณเอาจากสอบหนึ่งจากโล
แสนไป ยิงตามยิงตามเขา
อ่า
แม่นสอบมันก็
เออยิงตามเขามีแต่อันว่าอัน
แล้วแต่สอบหนักสอบบ่หนักเด้เข้าก็แล้ว
โดย
เออมีแต่ลูกกระจาบกระจีบ
แต่เข้าตื้มเข้าบ่ตื้มหั้นนะ
ประมาณประมาณ
เจาะ
สองร้อยกว่าบาทเนาะ
ลูกกระจาบกันยังเจาะคู่มือนี่มันทั้งเบา
สองสามร้อยอะไรพี่น้องเลย มันสองสามร้อยประมาณนี้แหละ
อ่ะ อืม
ห่วยมันก็ได้หลายสอบเติบแล้วจึงเพื่อสิ ค่ารถค่าล่างเนาะ
โอ้ได้หลายโศกเกิดแล้วเพื่อจะฮอดกัน ห้าร้อยบาทพุ่น
ก็
สองโศกสามโศกพุ่นได้
มันเป็นสิบสอบผู้ว่าสิลง นิ้วไปแรกก็เล่าแล้วเนาะ
เยอะ
ถ้าเราหอดเอาเปิดประตูเราเข้าแล้วค้นเข้าลงเงี้ยๆเลยเนาะ
มันเออคนข่าวร่มยังไงเลยที่
ให้วิทย์อดอดซาให้วิทย์เดือนสามก่อนเนาะ เดือนสามออกมาสามคำเปิดประตูเราเข้า
เออเดือนสามไม่สามคำ
ถ้าเป็นไปได้นี่เพิ่นฮอดบ่ให้ซีพุ่นเนาะแม่เนาะอันตอนนั้นว่าอันเฮาเอาเข้าขึ้นเล่าแล้วเนาะ
ตุก เออ ทำไมอันเพิ่นข้าวเพิ่นแหละ
เห็นปะ
โดย เพราะว่าคันเฮาขึ้นถอกแล้วแล้วนะพอเฮาต้อง
อืม
อืม
เอาไว้แต่ตอนตอนเฮาเก็บเกี่ยวสมิธพุ่น
อืมเอาไว้ทาง
โดย
ตอนเฮาทันได้เอาขึ้นเบิดน่ะนะ
นอกท้าพ่อแม่เฮาพาเฮ็ด
โดย
โดย
แต่ว่าอันนี้เฮานั่น
พ่อแม่ประเพณีเฮาพาเฮ็ดแบบนั้นเพิ่นเฮาบ่
โดย เพิ่นว่าค้อนเข้านะเพราะค้อนเข้าเลยเฮายังบ่ได้
ขู่คนมาค้าขายกะอันมาขอ มาได้เปลี่ยนกับเพิ่นบ่ได้ให้ได้เปลี่ยนคำบ่วิทย์เดือนสามพุ่น
โดย เป็นค้อนเข่าเด้
โดย
มันทางเฮ็ดได้มื้อนั้นก็ได้เอาเกลือได้บ่มีเกลือกิน
เฮายังบ่ได้ตักค้อนเข่าเพิ่นนะ โดย
โดยโดย
ใส่ซะไปเอากระเป๋ามาดู
มาได้
น้องนิว
เราเชียงถ่ายได้เราออกไปแต่เช้าได้มาเนี่ยพี่น้องเลย
อ่า มามาหามึงดูมีอยู่บ่ นี่เนาะว่าสิไว้ซื้อนมให้น้องวินเนอร์อยู่ เบิ่งดูเบิ่ง อ่า
สิใบมาแทนดอกไปแหละ
ว่าสิไว้ซื้อนมให้น้องวินเนอร์อยู่เด้
หาได้
โอ้
นี่
ยบ่มีจ
พอได้ค่าเงินค่ารถค่าล่างนี่แหละเนาะ
โดย นะพอบ่ซะ
โดย
ฮะ
ฮะ
พออยู่บ่
บ่พอก็พอเอานี่แหละบ่มีบ่บ่เท่านี้บ่
เบิดแล้ว
แต่น่ะบัดนั้นอยากกินนมนม
สิกลุ่มได้
โดยนะ
เบิดนมเบิดเดี๋ยว
สอง
นี่ก็หาสิพัน
ไปเซ็น
สอง
ทางทงจ้าหาสิพัน
สองพันบาทบ่
เบิดให้แล้วก็ไปเซ็นน้ำแม่น้องเชอนม
เลย ว่าทานแต่กะเส้นเลย
เส้นน้องตะลำ
นะไว้ข้างทงแล้วซะ
เส้นน้องตะลำมาแหละ
เขารออยู่
เพราะว่าทางหมอเชียมันก็บอกว่ากะ อ่าท้าหมู่ครูแต่ละคนเนาะแต่ว่าไปกะไปนำกันเนาะแต่ว่าปัจจิตปัจจัยกะ อ่า นำตัวเองหั่นแหละเนาะส่วนกะ
อ๋อโดย
อ่าบ่มีเนาะมันก็มีค่าใช้จ่ายกะไว้แต่ให้ค่าทางโรงพยาบาลเพิ่นคนไข้หั่นแหละเนาะ
โดย
งบ สี่หมื่น บาททางหมอเชียงเนาะ
อืม
กะเฮาก็อยากประหยัดซอยเพิ่น
โดย
แต่ว่าจะเอางบส่วนนั้นมาใส่กะ อ่าเพื่อมันบ่เพียงบ่พออยู่นำโรงพยาบาลเพิ่นก็สิยากอีก
โดย แม่นแล้วเนาะเฮาสินั่น
เพราะว่าไปโรงไปโรงพยาบาลปุ๊บมุกดาหารนี่มัดจำก่อนเลย สองหมื่น บาท สิเข้าไปนอนนี่
โดย อ่า
ก็เหลืออยู่ สองหมื่น บาท
บ่คือทางเฮาเลยเนาะทางเพิ่น
อ่าเพื่อค่าอาหารค่านี่ก็โอ้ยขอยันแต่บ่พอพุ่นแหล้ว
โดย โดยเฮ็ดไรซะเจ้าหากู้หายืมมาก่อนเด้อ
ได้ก็สิประหยัดใช้เอาแล้ว สองพัน นี่ก็ได้
โดย บ่พอก็แม่นนอนหาล้างถ้วยล้างจานแถวนั้นแต่จัง <laughs> พอได้มีเงินค่า
เลย
รถมา
หาก็สิไปก็
เลย
เบิ่งประมาณนี่แหละพี่น้องเบิ่งคร่าวๆครับ อ่ามันเป็นแบบใดแน่เนาะเพิ่นสิให้ผ่าหรือสิให้ สิตัดหรือบ่ตัดจังเบิ่งกันเทื่อนึงเนาะถ้าว่าบ่ดนหั้นนะ
โดย
ก็สิมาไวเมื่อไวก็ดีแหละพี่น้องถ้าว่าเราบ่อยากยืดเยื้อแต่ว่าเรายืดเยื้อนี่ค่าใช้จ่ายเราสิหลาย เนาะค่าอยู่ค่ากินนี่แหละเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
หาอยู่หากินเท่านี้แหละ
ไปซาบาทนี่สิไปก่อนได้เงินละได้ไปได้บาทนี่
เนาะ ใช้เงินไหนจะไปแล้วนะเนาะ
ได้เงินนี่ไปได้บาทนี่ได้เงินเสียค่าห้อง
อ่าสิแม่นอยากไปแต่โดนเลยนะถ้าขอเงินเมียสินะเลย <laughs> นาวิน
บ่มีเลยเพราะว่าคนลงมาแต่เหนือแล้วเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะใช้เงินเบิดแล้ว
เอ้ ยแล้วลูกละ โดย
ก็
แม่แม่ยินก็มีบ่หลายเนาะพอได้แต่เก็บไว้สำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยพอไว้ว่าสิไว้ซื้อน้องอันนึงซื้อนมให้น้องวินเนอร์อยู่
โดย
<laughs> พอเอาไปก่อนซับ
บ่เป็นหยังดอก
เลยให้พอหาแทนน้องวินเนอร์
หาแทนเนาะ
ให้พอหาแทนหาแทนชื่อจริงให้พวกเรา
<laughs> โอเคสารเอาไปก่อนเด้อสะเด้อไปหาอยู่หากินข้าวกินน้ำก่อน
โดยสบายดีเด้ อเนาะ
ปา
โดย
โด
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปสมัยตุ้ย
ย
สบายดี
โดยสบายดีได้หยังกินมานี่
เออ ไปความปลอดภัยไปปิ่นไปปัวให้อยู่ดีมีแฮง
อ่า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  โดยโดยโดย
ให้สุขภาพแข็งแข็งปิ่นปัวเพิ่นกะให้ร่ำให้รวย
โดย โดย ไปจ้าพี่น้องเอ้ยพอๆกันอยู่เด้อมุกดาหารฝากติดตามรับชมกันกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าว
โดยอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขสุขคนเด้อไปก่อนคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเบิดสุขสุขคนเด้อ
อืม อืม
สบายดี
สบายดีสบายดี